สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอลก็อยู่ที่หนองเขียวนะคะ หรือเมืองงอยใหม่ค่ะ วันนี้แอลก็จะมารีวิวค่าห้องพักที่หนองเขียวนะคะ ในราคาที่ถูกมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าราคาเท่าไหร่แล้วห้องพักจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
นะคะ ตอนนี้ก็แวะพักกันก่อนนะคะเพราะเรา ยิงยาวมาทีเดียว140โล ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วเหลืออีก14กิโลก็ถึงหนองเขียวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หา ห้องพักอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูว่าเราจะไปพักที่ไหนของหนองเขียวนะคะ ตอนนี้ปวดตูดมากเลยค่ะ <laughs> ไม่ไหวนะคะนี่ก็อยู่ข้างทาง ตอนนี้ก็มาหาที่พักกันนะคะ ที่นี่ก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเนาะก็เป็นหมู่บ้านแบบ บ้านๆของเขาเนาะ เดี๋ยวก็จะเดินหาที่พักดูนะ พังนู่นนะเดี๋ยวเดินมาเองขับรถเครื่องไปได้ไหม ตอนนี้ก็เจอปัญหานะคะ ที่พักที่เราจะมาพักคือที่นี่แต่ว่าไม่มีคนอยู่เลย เดี๋ยวเงินในโทรศัพท์ก็หมดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่เงินกันก่อน ไป ตอนนี้เราก็หาห้องไม่ได้เลยนะคะ นี่ก็หาห้องใกล้ที่สุด ตอนนี้ก็ได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ100,000
หายากมากเลยค่ะ
กีบ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันเนาะ ที่หนองเขียวร้อนมากค่ะ แล้วก็ทิวทัศน์ก็ เราก็พักกันที่นี่นะคะ ก็ปากทางสะพานนี้เลยค่ะ เมื่อกี้หาห้องพักสุดๆแล้ว มีห้องพักนะคะ แต่ว่าไม่มีคนอยู่เลย เพราะเราก็หาห้องพักแบบราคาประหยัดเนาะ มันก็เลยหายากนิดนึง แต่มาได้ที่นี้เมื่อกี้ก็รู้สึกว่า100,000 กีบเนาะ เราขึ้นไปดูห้องพักกันเนาะ อะไรก็100,000 กีบเห็นปะ ในห้องไหน เอาเดี๋ยวเราไปพาไปดูห้องพักกันเนาะ ราคา100,000 กีบก็ถือว่าถูกมากเลยนะคะ ห้องก็ใหญ่ค่ะ นี่ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำก็เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้น
สะอาดนะคะ
ผาชมนางหรือว่าผาแดงกันเนาะ นี่ก็บรรยากาศ ที่ห้องนะคะ ที่หน้าห้องค่ะ
นี่ละพ่อ
ผ้าในอยู่ตรงนู้นเนาะ
เดินขึ้นเนาะ
น่ะ น้องหันแม่นผานะผาส้มนางบ่
โดยแม่นแล้ว
ตรงนั้นผาส้มนางตรงไหนผาแดง
ผาแดง ผาแดงจะอยู่สุด
เทิงพุ่นแม่นบ่
แม่นแต่ว่าขึ้นคนละทาง
อ๋อขึ้นคนละทาง
ผาแดงจะไปพุ่นอีกหน่อยหนึ่งดอก
ทางพุ่นบ่แล้วก็ขึ้นยางเลาะมันทางเทิงพุ่นบ่
แม่นผาแดงนี่มันจะไกลก่อน
แล้วก็ขึ้นไปเบิ่งหยังเมืองหมอกบ่
แม่นจะมีหมอก
อ๋อมีหมอกตอนเช้าเลยบ่
แม่นแล้วก็เห็น
เป็นทะเลหมอกเลยบ่
แม่นแต่ว่ายามนี้นี่บ่ค่อยจะมีแล้ว
อ๋อบ่ค่อยจะมีมันฮ้อนเนาะ
หน้าหนาวประมาณเดือน11
อันนี้มีจักหน้านี่
ก็มีหน้าฝน หน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้ง
หน้าฝนหน้าหนาวหน้าแล้งอันนี้ตอนนี้หน้าหยังนี่
แม่น ในยังแม่นหน้าฝนอยู่
อ๋อหน้าฝนบ่นี่ฝนตกบ่นี่เห็น
แม่น แม่นแต่ว่าช่วง2-3มื้อนี้จะบ่ตกแล้ว
อ๋อเออฮ้อนขนาดเนาะฮ้อนแบบ
แม่นฮ้อน
ฮ้อนสิเป็นลม
<laughs>
เอาจ่ายเงิน
อันนี้เขานั่งเรือกันไปไหนนี่
จ่ายตังค่ะคุณพี่
นั่งเรือวะ
เออ
นั่งเรือก็ขึ้นไปฮอดเทิงพุ่นแล้วก็ลงไปฮอดลุ่มบ่ได้ไกลแม่นซุมแถวนี้ซื่อๆเมืองงอยเมือง
อ๋อสมซื่อๆแล้วไอ้เมืองงอยเมืองหยังนี่เด้แฟนหนึ่ง
เมืองงอยก็มีเรือไปต่างหาก
ถ้าเขาขับรถนี่กะ
ขับรถก็ได้ขับรถนี่จะไปเส้นทางนี้
อ๋อเส้นทางนี้
แม่นขึ้นไปแต่ว่าทางนี้ค่อนข้างว่า
เมืองงอยเก่าหะนะ
แม่น
เมืองงอยเก่าอยาก
หนทางนี้จะมีตมเปื้อนมัน
การรถเครื่องมาที่ก็เป็นตะไปก็มูแล้วบ่
<laughs>
แล้วมันทางแบบสั้นบ่เป็นแค่ทางลำบากซื่อ
แม่นจะมีบวกมีตมหลาย
แล้วก็สิเป็นบ้านในชาวบ้านซื่อแม่นบ่บ้านชาวบ้านเขาก็ไปนอนอยู่หันซื่อ
แม่น
ก็ไปซัดตรงอย่างเดียวเลย
แม่นมันจะมีแยกเข้าไปอีก
เนี่ยเข้าไปอีก
แม่น
ก็ใกล้ๆริมโขงริมแบบซี่เนาะ
แม่น
พอเห็นใน GPS มันจะมีหม่องเซาแบบซี่แหละอีกหม่องนึงทางพุ่นก็แม่นเมืองงอยแหละเนาะพอตรงนี้ถือบ่มีหยังแล้วก็ไปเทื่อนึงก็เป็นหมู่บ้านเมืองงอย
แม่น แม่นแล้ว แม่น
โอ้ยขอบใจหลาย
เลย
มีร้านอาหารแนะนำบ่แถวนี้
อาหารแนะนำบ่
เออร้านใดแซ่บๆนะ
บ่มีเลยมีแต่ว่าเห็นเขาเจ้ามาเข้าร้านนี่แหละ
ร้านนี้หลายวะ
แม่นเพราะว่ามัน
ร้านใหญ่กว่าหมู่อะร้านนั้น
แม่นมันจะสะดวก
อ๋อโอเคขอบใจ
เห็นหลายคนมากินร้านนี้
โดยขอบใจ
อืม
ค่ะสำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะที่จะมาหนองเขียวก็มาพักที่นี่ก็เป็นราคาประหยัดนะคะแค่100,000 กีบเท่านั้นเองก็วิวก็
ที่สะพานเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ไปขอไปอาบน้ำก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะพาไป เที่ยวบริเวณนี้ ค่ะเราที่นี่ก็รับซักผ้าด้วยนะคะ1 กิโล15,000 กีบ เดี๋ยวเราก็จะจ้างซักผ้าค่ะที่นี่ก็พร้อมหมดทุกอย่างเนาะแต่ว่า สำหรับคนไม่คิดอะไรมากมันก็จะมีรูตรงนี้อยู่เนาะ ก็ราคาประหยัดต้องทำใจนะคะมันก็ไม่มีอะไรพร้อมเพราะว่าที่นี่มีแอร์มีน้ำอุ่น ก็ถือว่า perfect ที่สุดแล้วค่ะในราคา100,000 100,000นี้ก็เท่ากับ200 บาทไทยไม่รู้เนาะลองไปคิดกัน
ก็พรุ่งนี้
ดูเนาะ ก็จะ ไปขึ้นผาแดง ประมาณสัก5 โมงเช้า6 โมงเดี๋ยวก็จะไปดูทะเลหมอกที่ผาแดงข้างบนนะคะว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ บ๊ายบาย